ไปไหนพี่
เออ
อืมอร่อย หมี่เส้นตรงนะ
เป็นหมี่ คนละหมี่
กระดูกเยอะเหลือเกิน แต่งหน้าอยู่ครับ
โอ้โห เฮ้ยครับ ฮะ ยังไม่เจอผมยังไม่เจอเลย ใช่
อร่อย
อร่อยมากครับ
นี่ครับ
ได้ครับ
ได้ดิครับ ไม่เหมือนข้าวเกรี๊ยว
ปีกไก่เหล้าแดง
อย่าเมานะโอ้โห
กินแล้วเมาไหม เฮ้ยกินแล้วเมามาที
เมาเริ่มเห็นครัวสวยแล้ว
อืม
ผัดมีผัดปูครับครู
อืม
I'm at a payphone
ชิมไก่เลยพี่ ชิมไก่อันหนึงเลย
ก็กิน
ขอหนึ่งนะ
ตื่นเต้นมากครูครับ
ไม่ครับ
อืม
เป็นอย่างเงี้ยมักจะเป็นอย่างเงี้ยจะไม่ตื่นเต้นแต่พอจะขึ้นมันจะไปตื่นเต้นข้างบน
จริงป่ะ อืมจุดเต้นข้างบน เพราะผม
แล้วครูเอาอะไรอ่ะ บ้าเหรอ อ๋อไม่เป็นไร
ครูไม่กินผักเหรอ โอ้
จริงเหรอแล้วสุขภาพมันจะเป็นไง
ก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่เคยกินผักเลย
ไม่ชอบอ่ะ
อร่อยจะตายครู
ไม่หรอ
แล้วร่างกายมันจะได้อะไร
ผลไม้
อ๋อ ข้าวผัดทะเล
หืม
ข้าวผัดทะเลไง
เดี๋ยวชอบเพื่อนเพื่อน เพื่อนกู
อ๋อ
โอ้ยเหนื่อย
กูเปาไปไหนตะกี้ยังอยู่เลย เนี่ยยังไงอะ ซ้อมเหรอตะกี้เนี่ย
ก็เหนื่อยแบบ เหนื่อยทำหลายอย่าง เหนื่อยหน้าตาเหนื่อยมากเจอ ใครที่คนจะทักหมดเลยวะเหนื่อย
ไหน
มันเมาจริงเหรอว่ามันไม่เมาเปล่า
อ้าวนี่ไงอ่ะเดี๋ยว มันใส่นิดเดียวคุณมันแค่มีกลิ่นเฉย
เราแค่
ใส่เป็นกลิ่นเลยเหรอ
ใช่
ไม่มีกินเลยไม่ได้กินซอสนะ
ไม่รู้ยังไม่ได้กินเลย
กินไหมขอเพิ่มเหล้านะ
โอ้มีหมูผัดปีด้วย เฮ้ยแม็ก
ให้ไหม
มีหมูผัดปีด้วยอ่ะ
เฮ้ยมีผัดปู
ขอบคุณ
แล้วแต่ลูก
ฮัลโหล
ผัดนานนะเป็นปีเลยอ่ะ
อืม จริง
ไม่วงนี้ร้องดีจังวะ
ผมฟังอยู่แล้วผมรู้สึกแบบจะอ้วกอ่ะ
หมดเต้นนะ
ทำไมหรอ ทำไมหรอ
เปล่านึกไม่ทัน
ทำไมเหรออ๋อตอนถอดรองเท้า
เท้าไม่เหม็นครับผม
กล้าพูด
ใครเท้าเหม็น
พี่ปูนเนี่ยเหม็นสุดแล้วเมื่อวาน
ข้างครัว
เหม็นรองเท้า
ครู
ล้างมันก็หายเลย น้ำไปว่าไม่ถึงเลย
ก็รู้แล้วแต่มันก็เหม็นไง
ไม่เหม็นรองเท้าอ่ะ
แล้ว
ก่อนต้องเข้าใจพี่
มันเกิดจากอะไรพี่มันเกิดจากอะไรเหม็นรองเท้าเนี่ย
รองเท้ามันไม่ตากแดดไง
เนี่ยเหมือนพี่ไม่โทษตัวเองมั้งอะ
ไม่โทษหรอก
นี่แหละเลือกใครไม่ถูกก็ไม่โทษตัวเอง
ไม่ครับ
เป็นพี่คิว
แต่ปูน่าเด็กกว่าคิว
ใช่เหรอกู
คิวตัวใหญ่อะ
ผม21
จริงเหรอ
ผมฝรั่งเลยอ่ะ
ตัว22
ครัวเท่าไหร่ครับ
28
แม็กยี่สี่
ใช่เหรอ
ใช่เหรอครับ
แก่เนอะ
ไม่ถึงมั้ง
แล้วทำไม
ไม่แก่หรอกครูครับ
ผมว่าไม่น่าเกิน25
พวกแบบฮาเลมเชคคือทุกคนแบบหน้าตาแบบ
ผมอยากรู้ครูไก่อายุเท่าไหร่ไก่
โกมาก เออ836
จริงเหรอ
ครูเปา32อ่ะ
พี่เจ36อ่ะครับ
ไม่ใช่36อ่ะ
ครูเจด้า
ผมนึกว่ายังไม่ถึง 30เลย
เด็กมาก
ครูเจด้า
เจไหน
36นะ
เจด้า
เจเจตลิน
คนเจด้า
คุยกันถึงเรื่องเลย
เนี่ยยังไง เสียงใครโอ้โหฟังแล้ว อยากเข้าน้ำ
ถึงป่ะ
เรียนนิดนึงเนาะ
แม็กร้องกับเนี่ยไม่เคยไปซ้ำกันสักรอบ ร้องแอลลิไม่เคยซ้ำกันสักรอบ
เฮ้ยเขาเรียกว่า feeling
เป็นคอรัสตัวเองอะฮะอยู่
ร้องเอาไอ้ครั้งที่เราไปแล้วอันนี้ครั้งนี้ยังไม่มาครั้งนี้มาครั้งนี้ไม่ไป
ชิมไหมพี่
กินเลย
น้องรู้พี่ไม่ชอบ
ขอ
พี่ไม่กินเหล้า
จริงวะเนี่ย
กินเบียร์
แต่อร่อยจริงนะอร่อยมาก
ขนาดไปดูหนังกินเลยไหม
จริงไม่กินเหล้าจริงไหมไม่กินเหล้าจริง
เออครูคิดดูดิไปดูหนังเนี่ย
กินเบียร์เหรอ
ยื่นไหมพี่
เออไปซื้อเบียร์ก่อนเขาลงคืออะไร
เนี่ยเหรอ ดีเหรอ
ไม่มันได้ feel นะแบบว่า
คิวก็ยกด้วย
พี่เอาไม่ใช่ครูแบบ
ดูเรื่องอะไรอ่ะ
step up
อัพ
Step up ไง
อ๋อจะขึ้นมาเล่นตาม
วันแรกเลย
ไม่ใช่คือเวลาเราดูมาแบบ
ก่อน ดู พอ
ยิ่งดูหลับ ไม่พอ
ดูปุ๊บพอเข้าปากปุ๊บ ตื่นมาที
นี่หลับ
จบแล้วเหรอ
ตลอดเลยกินเบียร์ทีไรหลับตลอดเลย
จบแล้วเหรอ
ไปดูด้วยกันนะเหรอ
ใช่ครับ
ไปหมด
ไปกันหมดฮะ
หมดนะครับ
นั่นคือแม้ถ้าแบบสมมติแบบเรากินเบียร์มันจะแบบมันเหมือนจะมีสมาธิมากขึ้นเราจะรู้สึกว่าเรื่องนั้นมันจะเป็นเรื่องใหญ่
แต่ว่าแม็กชอบ
เรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่
กินเบียร์
ใช่แต่แม่งไม่กินเหล้า
แต่กินเนาะ
แต่ไม่กินเหล้านะ
มัน มีช่วงหนึ่ง
หมายถึงว่ากินได้แต่ถ้ามาซื้อถ้าเอา แต่กินเบียร์
สมุนไพรไว้ใจไหม
แต่แม็กไม่เคยแม็กไม่สูบบุหรี่นะ
ดูตาสิตาเยิ้มเนี่ย
ดูหน้าตอบตอบ
แล้วก็ไม่กินเอ้ยไม่เคยสูบไอ้พวกนั้น
ยังไม่ถามอะไรเลย
กินก่อน
ไม่เคยเลย
ไม่หาเลยกินต่อไป
แล้ว
มีรักอย่าเลย ถ้าถูกไปจะไม่ถูกครูออยฮะ
ไม่หาเลยอะแบบเงียบอะ
เฮ้ยกูเอาก็ไม่
ครูออยไม่น้อย
พวกกินเบียร์อย่างเดียวครับ
กูไม่กินเหล้าไม่กินเบียร์
อ๋อ
แต่
ดูกินไวน์ครับ
ช็อตเลยวะ
มันยังอีก
โอ้
วอดก้าเลย
วอดก้าจ้า
ตรงนี้มันออกอากาศเลยครับ
ออกอากาศอยู่ตอนนี้
ตอนนี้ออกอากาศอยู่
อ้าวตายตาย
ใช่
เรียบร้อยแล้ว
ตายตายจริงปะเนี่ย
จริง
เนี่ยครับ
เนี่ย
จริงพี่
กล้องซูมหน้าครูออยอยู่ครับ
เนี่ยกล้องมอง มา
Hello
แกน
แล้ว
มาแล้ว
นำบอกเลย
ทางบ้านแบบโหสวยขนาดนี้ไม่น่าเลย
Hello World
ไอ้หรอก็ขนาดทำงานคนร้องเพลงกินกินนู่นกินนี่
กินได้
พี่กิน
ก็แล้วแต่
กินอะไรแม็กกินอะไร แม็กกินอะไร พูดออกมาเลยพูดออกมาเลยแม็กอย่าปิดกั้นตัวเองสิโฟกัสมันสิ
กินน้ำ
ทุกอย่างทุกอาทิตย์ต้องเก็บแล้วก็
เดี๋ยวขึ้นไปมาอยู่นี่
อย่างนี้ ใส่กางเกงในทุกอย่าง
ปอนปอนครับ
ปอนพี่ขอปอนยา
ไม่ก็คือเพิ่งดื่ม
เยอะมากก็กินกระเป๋าไม่ได้เลย
ปอนกิน
จะไปเป็นดาวโดดเด่นเนี่ย คิวเนี่ย
จุดเดียวจุดเดียวไม่
หนูยังออกไม่ได้เพราะหนูยังไม่ได้เรียน
นี่ เอาใจไปเลย
ว่า
บอกว่าพี่ดุมากพี่อังดุมาก
หรอ
ดุไหม
ไม่ดุเลย
ถ้านี่เรียกดุแล้วแบบว่า คนอื่นจะเรียกว่าอะไร พี่ใจดีสุด
ไม่ว่าครูเปาเหรอ
อุ้ยเปาก็
ไอ้เด็กเนี่ยละคุณ
แหม เมื่อกี้พูดว่าอะไรเมื่อกี้ก่อนเข้ามาพูดอะไร
อย่าหาเรื่อง
ทำไมเป็นคนแบบนี้อ่ะ
record ไว้อยู่นะครับ
ผมจะไม่ทน
ผมไม่ทนอยู่แล้วทนไหม
ทนหมดอะผมอะ
ไปอีกรอบนึงแล้วนะ
อะไรของมัน
เป็นการเรียนที่แบบ
ต้องกูไปกดทำไมมันไม่
เนี่ยอ่ะก็วิดพื้นเนี่ยก็ให้วิ่งไงก็ให้ warm เนี่ยเขาพูดอย่างนี้เลย ผมจำคำพูดเขามาเลยเนี่ย
ไม่มาจากปากแม็ก แม็กทนไหมล่ะแม็กจะทนไหม
ไม่จะทนไม่ทนไม่ทนพูด
จะทนไหม
ไม่ทนไม่ทนไม่ทน
ไม่ทน
ไม่ทนก็วิ่งเนี้ยไปเลย
ปอนทนไหม
จะไม่ทนครับผม
ทนไหม
ทน
นี่พูดอะไร
ไม่เอาเลยไม่ได้กับคิวละน้องมุกน้องมุก
ทนไหม
เฮ้ยไป ผู้ครอง
ได้อย่างงี้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ยสวัสดีป้า
เดี๋ยวเขาพูด
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวขอโทษนะครับนี่ผมหรือผ้าม่านครับ
อย่าแกล้งน้อง
รักน้อง
ใครพูดยกไปเรียบร้อยเลย
ใช่
ไม่ใช่ล้อเล่นล้อเล่นครับ
ยังอีกยังอีก
เล่นด้วยความเอ็นดู
ยังอีก
ใช่เป็นหมวกกันน็อก
จะสรุปผมตรงนี้เหรอ สรุปผมตรงนี้เหรอ เซ็นแล้ว
ใส่หมวก
คือไม่ให้หมวกเหรอ
แว็กหมดขวดแล้วเนี่ย ตั้งกันแค่นี้แหละ
อันนี้ผมเป็นคนนั่งแข่งเลย
คิวเสร็จยังเนี่ย
ทำไมผมมาขึ้นตรงกลางเลย ผมมันขึ้นตรงนี้
กูง้อไปนะ ง้อ ช่วยผมด้วย
ไม่นะอยากไล่คิว
ปอน เขาบอกให้เอาหมอนบนห้องนอนมาใส่ท้องทำไม
บ้าเปล่าไอ้ปูน
นี่ พี่ช่างตัดผมหน้าผากสวยเนี่ย
แปด
ผมไม่สนครับมีคนชมผมว่าหน้าผากสวย
งั้นอะคิว
เขาบอก
บางทีเขาก็พูดแบบนั้นแหละฮิว อยากจะอึ้งเลย
รู้หรือเปล่าว่าตอนนี้เราอยู่ป่าเมซอนครับ
ทำไมครับ
เรามีปลาปิรันย่า
อยู่เหมือน
ฮะ เอ้ย
เขาบอกว่าเวลาสะอึกให้ทำให้ตกใจ
ตัวคนจะอึกไม่ใช่ทำให้คนอื่นตก
อะไรตัวอะไรนะ
ทนไหมทนไหม
ไม่ทน ทนไหมทนไหม
ปอป้าแล้วปอมาจากไหน ตอนไหน ทำไมเราไม่มี
คือว่า
ไม่อยู่ไง ไม่อยู่อ่ะ
กูอ่อนมาตายแล้ว
สะอึกแบบนี้คืออะไร
อยาก
ไปทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
บีบสิว
ทำไม
บีบสิวพุง
เออมันจะเป็นไม่เป็นสิวตรงเนี้ยใช่ไหมเหมือนกันเนี่ย
ไปเล่นมัน
ขนมันทิ่ม
ขนคุดขนคุด
ขนคุดมันเรียกขนคุด
ขนคุดขน
เรื่องนี้แม็กจะไม่ยุ่งนะครับ
พี่จะไม่ยุ่ง
แหมพี่อ่ะ
เห็นคู่ดูตลอดเลย
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
นี่ไม่ใช่ดูโทษใน
ใครก็ได้ช่วย
ดูข้างนอกลุ้นเลยไม่เกี่ยวนะได้ยัง
ไม่กินน้ำแล้วก็ จังหวะที่มันจะสะอึกให้กลืนน้ำ
ขอสปอนเซอร์ตั้งเซเลปี้ข้างหน้าข้างนอก
ต้องการจังหวะดีๆนะจังหวะ
เดี๋ยวมันพุ่งน้ำพุ่ง
ดูในเครื่องนะดูในเครื่อง
อยากได้สปอนเซอร์ในทีมจังเลย
ผมก็อยากได้ครับ บานอฟฟี่หมดยังอ่ะ
หมดแล้วหมดแล้วมุกกินหมดเมื่อคืน
มุก
เมื่อเช้าสอง
มุกกินตอนตี 2
มันง่วง
บานอฟฟี่2ชิ้น
โอ้ เหนียวใครก็เคยนอน
ทำไมเราไม่มีคลาสเมื่อวาน
ชอบอ่ะ
เวลาเต้นออกมันต้องสะบัดหัวใช่ไหม
Like cause like oh but not that old yeah กินแค่นี้เปลืองแก้วอ่ะ But not that old
อย่าเรียกว่ากินเลยดมเลยก่อนนะ
หนูจะไม่ออกเพราะจนกว่าหนูจะเก็บบานอฟฟี่มาให้คุณกิน
เพราะโกว่าบานอฟฟี่มีคืนนี้
เฮ้ยอย่าไปว่าน้องดิ
เดี๋ยวเราให้
โมโหเว้ยกินเลยโมหิว
ไม่เอาไม่เอา
สั่งเตะหัวที่
รูจมูกหรือถ้ำเชียงดาวเลย รูจมูกหรือถ้ำเชียงดาวดูดิ
ทำจริงเราคืออะไรวะ
อะไร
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 อะไรเด็กเด็กอะไรเด็ก
นี่ของใครเนี่ย
รู้จักเนี่ยอย่างเงี้ยตะกี้ไม่ได้ด่านะเดี๋ยวโฆษณา เอาไปเอาไป
ของเขา
ของเขาไม่มีครับ
นี่
มีเกมภาษาอังกฤษ
มีเกมหนึ่งครับครู
มีเกมในดิก
เกมในดิกครับผม
แต่ไม่รู้ทำไมน้ำมันชอบเล่น Google พี่เปา มันชอบแอบเข้า Google
แล้วเป็นงานคน
ไม่ได้
เข้าได้เข้าทุกวันเลยแอบเข้า Google
เรียบร้อย
เรียบร้อยเลย
กูนะ Google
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 พูดจาไม่พออ่ะ
ทำไมคะ
Google
นะพี่พูดไม่ดิ
ไปพี่
เขาเรียกว่า
ด้วย
ฉันก็เฮ้ย
อะไรนะ
เธอเข้าฉันโก้ยัง
อะไรอ่ะ
สังเกตอะไร
เรื่อง
ไม่เข้าใจเลยอ่ะ
เฮ้ย
ครูคิมครับ ครูคิมครับ
พี่หมอคงเกิดใหม่
กองหน้าคล้ายคล้าย
พุงเอามาเลยห้ามรอเขา
ไม่หรอกเพราะมัน
ภาค
คุณขึ้นกล้องมากเลย
ไม่รู้
อะไรขึ้นกล้อง
ชื่อภาค
ทำไมขึ้นกล้อง
เพราะว่าถ้าอยู่ข้างล่างกล้องยังมองไม่เห็น
เนี่ยเวลาปอนเข้าทีวีอ่ะขึ้นมากเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ต้องถามขึ้นกล้องเหรอ
ขึ้นกล้องเหรอ
เวลาปอนขึ้นเวลาปอนเข้าทีวีขึ้นมากเลยนะ
ขึ้นเหรอ
ขึ้นอืด
ต้องโบกมือมาอะ ไว้อะไร
พี่รู้จัก
อัน
พี่ภาค
อเวอะไรวะ
ภาคไหน
ภาคกุ้งอ่ะ
ผ้ากุ้งเหมือนจะ
ไม่พี่ภาคชื่อภาคเปล่า
คนมีเป็นล้านภาค
อ๋อเป็นพิธีกรอ่ะ
เปล่ามา
พี่เจ๊เอาพิธีกรเออใช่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 เหมือน
คล้ายครูเปล่า
เหมือนใครครูเปานะ เฮ้ย
ถ้าครูมาอย่างนั้นนะ
ทรงผมก็เหมือน
เออทรงผมเหมือนด้วย
แต่ชอบครูเปามากเลยนะแบบว่าทำผมใหม่ทุก
ผมรู้
เดือนเพราะอะไรว่าอยากให้ผมเสีย
ทำไมอะครูถ้าผมเสีย
ผมเสียเส้นง่าย
หรอ
ผมเสียเส้นง่าย
พี่สอนตอนพี่จะเครียดอ่ะ
ครูเปาก็ออกจากบ้าน ปาดแวกมาเท่านิ้วหนึ่งปึ๊บ
ผมใส่ดีใส่ดีลงไป
ปึ๊บ
จะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวนี่ใส่แม็กมาใช้
ถามอะไรอะไร
อาบน้ำไม่สระผม
พี่เจอพี่ออยเจอไปแล้วมือเลย
ก็บางอาบน้ำไม่สระผมมันเหมือนผู้หญิงอะ
จีเปล่าลิงลี่
อะไร
ลิงลี่
ไม่คือแบบบางทีแบบเราไม่ได้ใช้งาน
คืออะไร
ก็ที่ถามแบบว่า
แล้วมันหนาว
ไป
อัน
ไม่สบาย
บ้าเลยได้ไงอ่ะ
ดีพี่
ไม่
เฮ้ยพี่
ระวัง
มีคำว่า availing เหร
กดลงไป
D
ลงไปสิดีอ่ะ
ถ้าไม่ใช่อ่ะ
มันถอดของมาได้
พี่ว่า G
ไม่ให้ดี
กดดีไปกดไปเลยกดดิ
เดี๋ยว ไม่ใช่ F อยู่แล้วมันเป็นไปไม่ได้ที่ LINS แปลว่าอะไร
ลายเนี่ย FLY
Unavailing line ตัว G เชื่อพี่ดิตัว G
กรี ยังเก่งกว่า
ตัวดีตัวดี
อ่ะกดดี
ยังไงก็ไม่ใช่ดี ยังไงก็ไม่ใช่ดี
ตัว G กดไปเร็ว
F
ไม่ใช่ F เว้ย
เออ
ๆเห็นปะ
ไม่ใช่ตัว
G D
ตัว G
เนี่ยเป็นเกมที่เราแบบเล่นเล่นเล่นทั้งคืนอะมันมีอยู่เกมเดียว
แล้วรู้ป่ะคำแปลเมื่อกี้คืออะไร
อะไร
อย่างไร้ประโยชน์
ลืมเลยเราเสียงไปเป็นครับ
อะไรนะ
Unavailingly
สั้นๆว่าอะไรรู้ไหม
ไฟ
สั้นๆว่าอะไรรู้ไหม
ไม่มีไฟ
ออน
เออโอ้ยแรงอ่ะปอน
เดี๋ยวเมื่อคืนเพิ่งขอบคุณขอโทษกันไป
รู้สึกช่วงนี้น้ำปากเผ็ดขึ้นเนาะ
ทำไมหรอ
สักวันนะเลือดจะได้ออกจากปากเลยนะ
เฮ้ยไอ้นี่มันโหดจังวะเดี๋ยวก่อนไม่เกี่ยวนะแต่มันโหดจัง
เมื่อคืนพี่แม็กก็เลือดออกปากถาม
ทำไม
เป็นไรล่ะ
คิดไม่ทันนะ
เอาใหม่เราย้อนกลับมา
แปรงฟันอะไรแปรงฟันไอ้สีเซเลบี้ออก แปรงไปแปรงมา เลือด
เลือดไหล
ไม่แต่ตอนแรกเป็นเซเลบี้จริงเซเลบี้อยู่ในเพราะว่าดูโปเกมอนมันเนี่ย
บี้โฮ
อะไรทำไมคำยากขนาดนี้
ออคโตปัส
ออฟโท
น้ำนี่เป็นอะไรที่แบบว่าเห็นอะไรผ่านๆปุ๊บพูดเลยนะแล้วจะกด
ไม่เราก็
แต่ข้างหลังนี่แบบสมมติเห็น
ยากมากเลยนะ
ไฟ เดี๋ยวข้างหลัง
ไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิตอะ
ต่อจาก O มันต้องเป็น A A
A ไม่ได้
เดี๋ยว
มีเครื่องอื่นเล่นกันไหม
E ไม่ได้แล้วติดกันสลัดติดกัน
อย่าเล่น
ดู
เล่นไม่ได้
กดอันเดียวถูกเลย
ถูกอะไรคะถูกแขวนคอเลยค่ะ
ไหนคำไหน
โอ
T O L
หัวเราเลยไม่หัวแก้ว
เรียบร้อยครับ
คือห่วงประมาณว่าพี่ตะกี้มันชนหรือเปล่า
บ้านแก
คำอะไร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 
L
คำอะไร
ไม่ใช่ L L
คืออ่านออกเสียงไหม
คำอะไรคำอะไร
M L ป่ะ
ก็คือมันเก่ง
ได้เป็น L
เออคิดไม่เก่งเว้ย
มีคำอยู่บนโลกเหรอเพิ่งเคยเห็นมาก่อนไม่เคย
คิวแล้วว่า L นะเว้ยมันไม่มีแล้วอะ
L L L
ลอง L ดิ
แต่
แม้ว่าตัว Q
เดี๋ยว
ตัว G
ใครเอาตัวอะไรใคร
ไม่เอาตัว Q
เอางี้เรามาเล่นเกมนี้กันแล้วใครแพ้ล้างจานมือนะเนี่ย
มันไม่มีจานให้ล้างเลย
เขาเรียกแล้ว
ไม่หาเรื่องเสียงโอ้
ใช่เหรอ
ยัง
เอา
เอานี่ไม่ใครแพ้ออกเลย
ออกไปไหน
จริงจริง
อ่านว่ามืออะไรเนี่ย
L
เคียวตัว G เคียวตัว G อะไรเคียวตัว G อะ
มางี้ทุกคนเอา L ให้มา
ตัว M ตัว M ตัว M รีบกดหมูหายใจไม่ออก
ตัวเดียว
หายใจไม่ออกเลยหมูบอกไม่ไหว
L L
M
M บ้าง
แม่ M
จริงเหรอ
M
เดี๋ยวก่อนแม็ก
เอามือ
มันคือคำว่าอะไร
Optometrist
Optometrist
แปลว่าอะไร
ผู้เชี่ยวชาญในการวัดสายตา
Automatic ไง
โอ้ยโหยาก
Optic
Optic
Optic เฮ้ยพูดได้ปะไม่ได้
ทำไมไม่ได้
เออพูดไม่ได้
ก็ร้าน
เรายังไม่มีสปอนเซอร์เรื่องนั้นไม่เหรออ่ะ
บาย หิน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 ก่อนหิน
ไม่ถูกไวจังอ่ะ
เอาก็สลักก่อน
ใส่สลัดก่อน
น้ำกดหินเยอะ
หินหมอนกดหิน
เว้ยพี่เขาแหวนมาก
อะไรอ่ะ
น้ำขอต่อได้ปะ
ตอบพี่ถอดไม่ได้ครับ
อะไร
ไม่หมายถึงพี่เต้นเสร็จแล้ว
มันถอดไม่ได้
เขาให้ที่ไหนล่ะ เก็บกลับ
ไม่ใช่น้ำหมายพี่เสร็จแล้วน้ำขอเล่นไฟถ่ายต่อไง
ใส่เพื่ออะไรอ่ะเดี๋ยวก็ต้องถอดแล้วไง
ฟิวอย่างโง่แล้วนะ
เดี๋ยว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 
ก็พี่เขาเล่นเสร็จใช่ไหมน้ำก็ขอใส่ตอนน้ำเต้น
เดี๋ยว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 ใจเย็นเย็น
หมูก็หายใจ
ตรงนี้ก็ได้
ครับเออตายแล้ว
เดี๋ยวดิ
ไม่ใช่ N ดิไม่ใช่ N ดิ G
พี่30 วิคือร้อนมากนะ พี่ต้องใส่ประมาณ15 วิพอ
J K
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งครับ
โลกจริงๆเหรอ อ๋อ B
แล้วพี่รอครับ
W เว้ย W
สตาร์ทครับผม
Validity
แต่ว่า
W W ใช่คือ
อะไรเนี่ย
หมูจะตายแล้ว
W
Fallibility ความผิดพลาด
อ๋อ fail
อะไรวะ
มันอ่านว่า fail ยังไงวะ
Fallibility ไงความสามารถในการผิดพลาดเนี่ยเหรอ
มันน่ามีแบบเป็นรูปมาให้ก่อน
ไม่ไปไม่อันนี้มันยาก
ไม่ได้ไป
พอมาเติมเป็น noun แล้วมันตัว L มันไม่ได้อยู่เพราะ fail มัน
เราเจออะไรรู้ป่ะเราเจอ verb สองของพิมพ์ตั้งนานมันเออมันเออแน่นอนเอ็ด
อ่ะเราเติมให้โอ้โห
เออ
โอ้โห
P P P
ผมว่าผมเพชร
A T
R
T R
G
R R R
Q
U U ไป U ไป
B แน่เลย
H O O อะไรวะ
เป็นบอลบอลเหรอ
อปาติโทหมด
ยากเกินเอาจริงตอนนี้ทุกคนกำลังมั่วอยู่ไม่รู้เรื่อง
อุ้ย
บัตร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 
H O O อะไรอ่ะ P P
M H O D เปล่า
สับลึกมาก
ฮูดฮูด H O D
เอ้ยถูก
แล้วก็ B
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัว B ตัว B ตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
นะขอดู
Brotherhood
รู้แล้ว
ตัว B ก่อน
ลงมาหน่อยต้องลงมาหน่อย
เพราะ brother ต้อง
อ๋อไม่มี R
Y O ไม่ใช่
E R ดิพี่ E R ดิ E R เตอร์ R
เฮ้ย brother ไง brotherhood
ไม่มี R
Brotherhood มีความหมายไม่มีเนาะ Motherhood Motherhood
มาเร็วแรงหมวกแม่
ไม่
ใช่
ก็กูหมวกของแม่
Motherhood เหรอ เนี่ยแหละ motherhood
เล่นอีกเล่นอีก
ความเป็นแม่นะ
เล่นอีกเล่นอีกยังอีก
แปลว่าอะไรอ่ะ
ความเป็นแม่ไง
พี่อ๋อง
โอ้ยยากเลยเนี่ย
จริงนะพี่อ๋องจริง
เพียงแค่เราแปลให้เรารู้สึกว่าเราฉลาดก็จะถูก
มาต้องพูดหมวกของแม่
หมวกของแม่
บางทีคำแบบไม่เคยเจอไม่เคยได้ยินไม่เคยเห็นเลย
เห็นบนโลกนี้ไม่เคยเห็นเลย
อะไรอ่ะ
ก็ใส่เดาล้วนๆอ่ะ
คนที่เก่งอังกฤษเจอนี่ก็น็อกอ่ะ
มาเลยพี่มาเลยพี่
ไม่เก่งอังกฤษจะปวด
มันดีอ่ะอันเนี้ย ขโมยละ
A E I O U ไปก่อนดี
ไปหมดแล้ว เดี๋ยว วิน
E R เปล่า
วินโน เออยายาถูกละ E R เคยเจอคำนี้ละ
อุปกรณ์ที่ใช้แยกเอาออกแกลบข้าวออกอะไรวะ
เนี่ยดูดิดูแต่ละคำดิ
อย่างนี้
อ่านว่าอะไร
ไม่ใช่
วินโอ
นั่นมันสาวขาวลูก
ไม่
น่าจะใช่
ก็ใช้แกบข้าวที่แบบปัดข้าวอย่างเงี้ย
ยาก
ไม่รู้แต่ละคำแบบ
เอออ่ะพี่
หินก่อนหิน
ทีมาเลย
เอาพี่ไม่ใส่
สวัสดีค่ะ
กว่าจะถอดได้คือพี่ต้องใช้น้ำ
จริงเหรอ
คิวหมูมาเลย
อุ้ย
ครูครับแล้วผมทรงเดียวกันเลยอ่ะ
ยูเค
ก็ดีครับครูครับ
เอ๋
ทำแล้วครับได้ยังไม่ทำวันนี้เอ้ยทำแล้ววันนี้ทำแล้วครับวันนี้ทำแล้วในห้องทำให้ภูมิได้ผมทำตั้งแต่ตอนก่อนที่เรียนแล้ว
เป็นไง มั่นใจเปล่าเป๊ะๆเปล่า เฮ้ยซ้อมคิวที่เติมให้เมื่อวานด้วยนะ
ครับ
ไอ้ที่มันเติมห้อยๆมาหน่อยๆอ่ะมันจะได้แบบ มันจะได้ไม่
ประสานใช่ไหมครับ
เมื่อวานก็เห็นลืมบอกเป็นเรื่องหนึ่งว่า ไอ้ท่อนที่ ไว้เพิ่มมาทำ feel ให้มันราวกับตัวเองร้องคือเข้าใจป่ะคือสมมติว่าเราประสานแต่เราก็ต้องมี feel ในการประสานด้วยเราอย่า just ประสานเฉยเข้าใจป่ะ
นี่คือเพลงธีม
ไม่ใช่
หมายถึงเพลงพูด
อะไร
พูดตรง
feel ครับ
เวลาพี่คิวประสานท่อนพี่แม็กร้อง พี่คิวก็ต้อง feel ด้วย
กลัวพลาดนะ
ถ้าไม่มั่นใจไม่ต้องร้อง ข้ามไปเลย ทำอะไรที่สบายใจทำอะไรที่ happy
คิดว่าดีก็ทำไป
เพราะจริงๆแล้วอ่ะแบบเดิมที่คุยไม่เติมให้เรื่องสุขมันก็ดีแล้วเข้าใจป่ะแต่ที่เติมให้เขาต้องการให้แบบ ต้องการให้เพลงมันสมบูรณ์ แต่ถ้ามันทำให้เราไม่เชื่อมั่นในตัวเองทำให้เราไม่มั่นใจให้เราลังเลก็ไม่ต้อง
I'm glad you came
มุกทำผมอยู่ค่ะ
นี่คือแบบเนี่ยแต่ร้องตอนเนี้ยมันร้องได้ภาษาแต่พอขึ้นไปบนเวทีมัน
เสียงใช่เสียง
แบบ มันยาก
เสียงดนตรี
แล้วเราได้ยินเสียงตัวเองชัดป่ะ โอ้โหไม่ค่อยนะ
ชื่นอิด
ท่านเหล่อะไรอ๋อ ทำไมไม่ใช่อ่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นครับ
เอ้า
ไม่รู้ว่าอยาก
อันนี้หล่อเลย
จะได้ดูเด็กๆไม่งั้นหน้ามันแบบเกินอายุไป
เหมือนแง่งปลา
ไม่ครับครูไม่เป็นไรนี่แง่งปลาวอต
แง่งปลาเออแง่งปลา
ไอ้หล่ออ่ะ
โอ้โหตัดผมใหม่
เฮ้ยแต่ปอนพอปอนผอมแล้วหน้าปอนเรียว
คนเขาตัดหน้าบอลเร็วลง
เร็ว
แน่นอนแน่นอน
เรียว
เรียวเรียวเรียว
แกนี่แบบโหหาเรื่องที่สุดนี่คือขึ้นชั้นนี้กันเหรอ
บัวลอย
ดีไหมครับ
โอ้ย
ชุดนี้โอ้ยชุดหล่อมาก
อ่อนเลย
ใช่เป็นคุณชาย
หรือยัง
ยัง
ผม warm แล้วนะครับ
ผม warm แล้ว
แม่มาขี้เกียจ
ไม่
ไม่ warm แล้ว warm แล้วตอนที่
มีเซล
กิ้งเวทีจะไปเป็นดาวโดดเด่นบนแบบ
ใคร
คิ้วเนี่ยตอนอยู่บนเวทีจะไปเป็นดาวโดดเด่น
มาอยู่ ตอนเช้าเป็นอย่างนี้มาอยู่
จริงเหรอ
จริง โอ้แล้วตอนจบไปนะมาอยู่ คนเต็มเลย
มาอยู่
warm แล้วแต่ว่า warm แล้วก็
กลับบ้านดีกว่า
warm แล้วแต่ว่า
กูเอ๋มึง warm นะมึง warm 40 นาที
เต็มถึง20 นาที
ยอดปูนต้อง warm เสียงอย่างมากเพราะคนนี้คือ
ปูน40 นาทีอ่ะ
40 นาที
ที่กูต้องทำให้
คือ
เขาไม่20 นาที
จะบอกว่าเวลาทำเอ็กซ์ไซส์แล้วเสียงมันแบบ
ครูครับพี่ปูนนี่เขาห้ามหลบจริงๆเหรอครู
ใช่ เราจะสังเกตว่าเสียงเขาไม่ได้แหบเลยนะ เขาไม่ได้เป็นอะไรเลยนะทำเอ็กซ์ไซส์มันดูน่ากลัวเพราะอะไรเพราะเส้นเสียงเขาหนาเหมือนยางรถสิบล้อ
เออใช่ตอนหลบ
ทุกคนเดินมาคือแบบว่าปูนมา
เฮ้ยคือแบบคือกลัวเสียงเขาพังมากอะครู
ในผู้ชายทั้งหมดเนี้ยไอ้นี่เสียงหนาที่สุดรองลงมาคือคนนี้
อันนี้หน้าหนาสุดครับ
เสียงสูงคือสามคนนี้เสียงสูงแต่นี้เสียงบาง เสียงเมย์จะหนากว่าพี่ภูมิพี่ภูมิจะไม่หนา
เสียงสูง
นี่ก็เสียงสูงแล้วฝึกดีๆจะหนาแล้วนี่จะดีมากถ้าฝึกดีๆถ้าตั้งใจพัฒนาดีๆ
แต่ว่าความตั้งใจของคิวนั้นมีไหมครับ
ไม่มี
เขาบอกไม่มีมันบอกไม่มีหรอก
เอ๋ของปูนขึ้นแค่ F ได้ปูนก็ดีใจจะตายแล้ว
ไม่ถูกว่าเสียงคือใครวะ
นี่นี่
นี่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 
เน่เน่เน่
เนี่ยทำอย่างเงี้ย
แต่มันก็ไม่ติด
นี่นี่
เออ
ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว
ใช่แต่นี้ว่าจะคืนพี่ภูมิพี่ภูมิไม่ใส่หรอ
ใส่แล้วเนี่ย
ใส่แล้ว
แต่ทุกอาทิตย์เลย
สูงขึ้น
ฉันนั่นรู้อะไรเยอะแยะที่พูดมาละ
ผมอยู่ทุกอาทิตย์เลย
ไอ้ต้องทำแบบนั้นได้แล้วใช่ไหม
ก็ไม่เห็นแหบ
ในชุด
เข้าน้ำก่อนนะ
ทำไมหรอ
หยดดาบ
ขอไม่ตี
ได้เลย
มาแล้วนี่ไม่มีใคร
เวอร์เลยอ่ะไม่ทันไม่ตั้งตัวจริง ใช่อ่ะ
ตายไปเลยตายไปไปต้องตายไหม
กดอะไรไปก็ถูก
ใช่กดมั่ว radical
เรียน
radical
เรียน
lism
น่ะ เบื่อจริงครูไปอยู่อเมริกานานไหมคะ
5 ปี
โหมีหน้าล่ะ
เฮ้ยคำง่ายๆทำไมต้องสละเยอะขนาดนี้
พริกหมู
เฮ้ยมันยากตรงที่มันไม่รู้คืออะไรเนี่ยแหละ
ไม่ใบ
เพราะทำไมไม่ถูกก็คือ
อะไรคะ
IG จ้ะ ความจริงน้อยมันยากกว่านั้นเนี่ย
เราครูไปอเมริกาทำไมคะไปเรียนเหรอคะ
เรียนเต้นเหรอคะหรือว่าเรียน
เรียนหลายอย่างครับ เรียนรู้ชีวิต
แล้วคุณครูได้เรียนมหาลัยที่นั่นไหมคะ
ไม่เรียน
อ๋อเรียนแบบ โอ้ยแต่หนูอยากไปอย่างนั้นบ้างจังเลย
ดีจัง หนูพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้
ครูเรียนสาขาอะไรคะ นิเทศ
นิเทศโฆษณา
หนูว่าจะไปเรียนอย่างนั้นแหละ
ไอ้นี่เรียนนิเทศมกรุงเหมือนกัน
แต่หนูเรียน
143
BR
43
143รหัสตอนนี้ไปไหนแล้ว
แกรหัสอะไรอ่ะ เฮ้ยฟังว่าเนี่ย
กำลังนึกอยู่มัน drop ไปแล้ว drop ไปใช่ไหม
ครูรุ่นอะไรคะ
143ไง
143หรอ
รหัส
สวยอ่ะปอ
14303อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เต้นเพลงอะไรคะ
เลขประจำตัวนักศึกษา
อ้าว น่าจะมาเต้น
156
อันนี้เหรอ